สวัสดีครับมื้อนี้พามาอยู่ที่บรรยากาศงานวันลอยกระทงวัดเจริญผลนะครับผม ครับเป็นบรรยากาศปล่อยโคมไฟนะครับ อ่าพาเด็กหน่อยมาเที่ยวครับมามาลอยกระทงครับ อ่ะ ของกินกันไรครับพี่น้องครับ มี ของกินกันไร
เอาไหนเอาไหน
เขา
เอาได้คนละอัน
นี่ครับ งามๆนั่นเลยครับผม
เอาหอยเอานี้เหรอ
ไป
อ้าวไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องใส่ถุง
อ่า ต่อมาเป็นร้านย่างปลาหมึกย่างนะครับ หกไม้ห้าสิบบาท ใบละสิบบาท ของกินไรครับ ครับ กระทงก็มีขาย เยอะแยะเลยครับผมกระทง อืมฟองกินปลาหมึกย่างครับผม อ่า อร่อยไหม นี่กระทงโคตรไอติมครับ
แต่ไม่ครบนะขยับ
มาครับคนหลายครับ งานลอยกระทง วัดเจริญผลครับผม นี่ครับเรียกขนม ขนมไม่แล้วครับ
อันนี้ด้วยไหมโมยาวอันนี้ใช่ไหม
จะเอานี้ ไม่เอาจับ
จักบาทครับ
ไม่ค่อยมีหรอก ขอตะกร้าหน่อยค่ะ
สุดท้ายก็เซ็ตพอครับ <laughs> ไข่นกกระทาครับ มีน้ำครับ ครับพี่น้องครับบรรยากาศ ช่วงขายเต็มเลยครับ มีปลาปล่อยพร้อมครับ เนี่ยครับผม นี่ จับ
เกียร์ออโต้ถึงจังหวะหนึ่งเกียร์ถอย
นี่จับฉลากครับ
จักรยานสามสามศูนย์สามสามศูนย์
ตักไข่ ตักไข่บ่
สามสามศูนย์
ไป
จักรยานจ่ายตลาดจ่ายตลาดเอออีกแล้ว
ตักไข่นะครับจักรยานกำลังออกเลยครับผม จักรยาน
สีสวยงามตาน่าชื่นใจเรือ
จักรยานรางวัลใหญ่ออกครับมาเข้าไปล่องล่วงไหบ้างครับ มาซื้อบัตรเลยเอาไปบัตร อ่า ก็ซื้อบัตรเลยนะครับ บัตรละบาทบัตรละยี่สิบบาท เอาร้อยหนึ่งนะครับ ไป ไปลุ้นกันว่าเขาสิได้รางวัลใหญ่ป่ะครับพี่น้องครับไป มาครับ น้ำมันลอยไปล่วงไหนครับ ไหนไหน ให้เงินครับ
พ่อไปจับทองเหรอ
นี่ครับร้อยหนึ่งสิ่งที่ได้ครับ <laughs> ครับอ้าวไป ไป นี่ครับ สิ่งที่ได้
ปล่อยเลย
ปล่อยเลยเหรอ ให้พ่อจับโคมช่วยหนูปล่อยเหรอ ปล่อยโคมไปไหน ปล่อยขึ้นเนื้อป่าเลยเหรอ เหรอ อันใหญ่ปะ ปล่อยอันใหญ่ปะ เอาโคมใหญ่ปะลูก
เอาโคมเละ เอาโคมเละครับ
มากับชุดไทยนะครับ ครับเป็นอุโบสถ อุโบสถวัดเจริญผลนะครับ ครับ ร้านค้าร้านขายก็เต็มนะครับผม อยากกินอย่างมีเมื่อครับอยู่งานลอยกระทงครับ <laughs> ฝรั่งอะมีครับฝรั่งอะมาลวงให้ครับผม